But secret is why 癖の切ってとで予測不能の Big new wave まだまだ終われない今最高最高の闇をかける一度しかない人生。
เอ่อเขาเขาชื่อเฉินเฉาครับ เอ้ยเออเออที่เซียวฮานมาหาคุณก็เพราะว่าเขานั่นแหละครับ เออมันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราเนี่ยนะครับเออ แล้วไอ้เฉินเชา เอออีกแล้วงั้นเหรอเนี่ยไอ้เฉินเชานั่น พ่อของฉันยังไม่เคยไปคุยกับมันเลย แต่ดีนะที่นั่นมันอะมาหาฉันแล้วนะ เฮ้อเอ่อพวกพวกเรารับคำสั่งจากปรมาจารย์ของสุดยอดนิกายทั้งแปดมานะครับ เพื่อที่จะมาส่งจดหมายให้กับคุณนะครับ เป็นจดหมายท้าสู้ให้คุณเลย นี่นี่ครับเออหวังว่าคุณจะไม่ใส่ใจพวกเราแล้วก็ปล่อยพวกเราไปนะครับ เอ้ย เออรับก็ได้ เฮ้อส่งจดหมายเสร็จก็ออกไปซะ เอ้ย ไปแล้วครับครับพวกเราเออขอบคุณคุณหลัวมากเลยที่คุณหลัวนั้นไม่ฆ่าพวกเรา พวกเราจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับเออชิงแล้วเฟี้ยว ฮ่า ฉันว่าได้เวลาที่ฉันจะกลับไปที่ถงโจวแล้วละ ตูม เพราะก่อนอื่นก็ทำลายนี่ก่อน เพราะฉันนั้นไม่อยากให้มดปลวกนี่นะมารบกวนคนอื่นที่นี่อีก เออไอ้ลูกชาย พ่อพ่อ พ่อเห็นแล้วใช่ไหม เวทมนต์เดี๋ยวนะ ลูกบอกพ่อมาเลยนะเออลูกพูดว่าลูกนั้นได้เจอกับชายแก่ปริศนาในถงโจวและก็ได้ซื้อการบ่มเพาะห้าปีและเทคนิคสวรรค์อีกสามปีจากเขาในราคาแค่สิบดอลลาร์แถมลูกเองก็ฝึกจนได้พลังเวทภายในครึ่งเดือนและลูกเองก็ได้รู้จักกับดาราดังๆมากเลยเออก็และก็ก่อตั้งบริษัทหลายพันล้านอย่างนั้นเหรอโอ้ เออก็นะไร้สาระใช่ไหมล่ะ ถ้าพ่อคิดอย่างนั้นแล้วก็ ผมเองก็จะเป็นคนใหม่ให้เอง เฮ้อลืมมันไปเถอะ พ่อนะไม่เคยคิดเลยนะว่าจะเอาความจริงมาจากลูกได้นะ พ่อ เฮ้อพ่อกลัวงั้นเหรอที่ผมเปลี่ยนไปขนาดนี้นะหรือว่าพ่อจะรู้สึกแปลกๆกับมันงั้นเหรอ เฮ้อพ่อจะไปหลอกลูกไม่หลอกลูกแล้วหรอกนะว่าพ่อนั้นไม่รู้สึกอะไรแปลกๆหรอกเฮ้อแต่นี่มันเองก็แค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคนธรรมดาที่ไหนกันที่จะยอมรับมันได้นะฮะ เออเออ เฮ้อเอาหน้าเอาด้าเฮ้อไอ้ลูกชายพ่อเองก็แค่ล้อเล่นฮ่าฮ่าพ่อแกนั้นไม่ได้เป็นคนธรรมดาหรอกนะจะบอกให้เลย เฮ้อจะเปลี่ยนไปยังไงพ่อแกเองก็ยังเป็นลูกเฉินปีเป็นลูกพ่ออย่างเช่นเคยก็จะไม่มีใครนั้นมาเปลี่ยนลูกให้เป็นคนอื่นได้หรอกเฮ้อแถมลูกนั่นเองก็ยังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้นั่นมันทำให้พ่อนั้นภาคภูมิใจมากเลยพ่อ ยังไงก็เถอะที่แกนั้นใช้พลังนี้พ่อขอแนะนำเลยนะว่าอย่าใช้ความสามารถนี้ในทางที่ผิดเฮ้อเหมือนกับเมื่อตะกี้ยังไงล่ะที่มีไอ้หนุ่มนั่นตบคนทะลุต้นไม้ระเบิดดังตู้มยังไงล่ะฮ่าฮ่า พ่อลืมมันไปเถอะ ก็จริงนะไม่ว่าฉันจะเป็นอะไรหรือทำอะไรแต่ก็ยังมีคนยอมรับมันได้นั่นก็คือคนที่ฉันรักรักมากที่สุดที่สุดหัวใจเลยนั่นคือพ่อ ฮะฮัลโหลพี่ฮาวว่ายังไงล่ะครับอ้อฉันน่ะได้ข่าวมาว่าอาจารย์ของฉันน่ะไปถึงเขตยงจริงตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วละฉันคิดเลยว่าเขานั้นจะต้องดูแลไอ้เลือฉันอะไรนั่นอย่างเป็นดีแน่นอนเลยละ <laughs> เขาจะต้องติดต่อนายไปแน่ถ้าเขาไปถึงถงโจวแล้วดังนั้นนายเองก็อย่าลืมประนีประนอมเขาล่ะครับครับผมจะขอบคุณมากๆเลยครับพี่ฮาวขอบคุณมากเลย <laughs> ลั่วเฉินแกนั้นกล้ายุ่งกับฉันเองนะแกคิดเหรอว่าคนในถงโจวนั้นจะมากล้าเป็น backup ให้แก งั้นเหรอ <laughs> เพียงแค่พ่อของฉันเอ่ยปากใครๆก็ตายภายในพริบตาแล้วแต่ตอนนี้พูดไปก่อนก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เฮ้อฉันกลัวว่าแกนั้นจะถูกห่อเข้าไปในอยู่ในกล่องต่างหากนะสิ <laughs> ฮ่า จู่ๆไฟเองก็ติดจู่ๆไฟเองก็ดับฟุบ เฮ้ย what the fuck เกิดบ้าอะไรขึ้นวะจู่ๆทำไมไฟเองก็ดับเฉย <laughs> อ้าไออะไรกัน ลั่วลั่วเฉินทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฉฉันฉันเตือนแกไว้ก่อนเลยนะแกนั้นอย่าเข้ามาใกล้ฉันน่าจะดีกว่า มมันมาอยู่ที่นี่ได้ไงหรือหรือว่ามันจะกลายเป็นผี เฮ้อ ก็แค่มาเพื่อให้ความตายของแกมันน่าสนใจยังไงล่ะ เฮ้อ ฉันเสียเวลาไปมากมายกว่าจะเตรียมมันเสร็จเลยนะ เฮ้อ แต่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลย แกกระตือรือร้นขนาดนี้ดีมาก เฮ้อ ไอ้เวรเอ้ย ถึงแกจะเป็นผีก็เถอะ แต่ฉันไม่กลัวหรอก ฉันวิ่งเข้าชาร์จ ฉันไม่กลัวหรอกเว้ย มาสิ พึง เอออ่าเจ็บ เจ็บนะโว้ย เจ็บเอ้ย นี่ นี่ นี่มันไม่ใช่ฝันแล้ว นี่มันไม่ใช่ผีด้วย มันยังมีชีวิตอยู่ อ่า มันเป็นไปได้ยังไงกันวะ ปะปล่อยฉันนะเว้ยไอ้เวร เออ เอาหมัดกูไปแดกซะ กูไม่ใช่ผี อ่าอ่าหน้า หน้าของฉัน หน้า ไอ้ลั่วเฉิน แกกล้าต่อยฉันงั้นเหรอวะ เฮ้ย ไม่ก่อน ฉันจะต้องรอให้พ่อของฉันกลับมาก่อน แล้วค่อยฉีกแกเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน คอยดูเถอะ เฮ้อ แกรู้ใช่ไหมว่าพี่ของฉันน่ะเป็นใคร เขาน่ะเป็นหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลชูจากศิลปะการต่อสู้ไหตงเลยนะ ถึงแกจะไม่มีอะไรตระกูลเย่คอยช่วยเหลือก็เถอะ แต่แกเองก็หนีความตายไม่ได้หรอก ดังนั้นแกควรจะออกไปจากที่นี่ สัญญาเลยว่าฉันน่ะจะไม่ทำอะไรแก และฉันเองก็จะไม่ไปรบกวนแกอีก อ่า ใจเย็นๆก่อนสิ แล้วค่อยล้างหัวสมองของแกให้โล่ง แทนที่จะถ่วงเวลาด้วยคำพูดปัญญาอ่อนพวกแกพวกนั้นของแก แกควรจะคิดดูดีๆก่อนสิ ว่าไอ้คนธรรมดาอย่างฉันน่ะ มีผู้อิทธิพลมากมายในถงโจวมาคอยหนุนหลังฉันได้ยังไงกัน เออนี่ นี่แก นี่แกพูดถึงอะไรกันวะ อ้าว ไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอเนี่ย ควายซะจริงเลย แกไม่ได้บอกเหรอว่าตระกูลเย่ปกป้องฉันอยู่ แล้วทำไมแกถึงไม่ลองสมมุติว่าจริงๆน่ะ มันจะแตกต่างกว่าที่แกคิดยังไงล่ะ อ๋อ อะ อะไรกัน อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง เฮ้ย แกอย่ามาล้อฉันเล่นนะ แกน่ะมันอายุน้อยกว่าฉัน ถึงแม้ว่าแกนั่นจะเป็นอัจฉริยะก็ตาม พวกคนในตระกูลใหญ่โตในถงโจวน่ะไม่ต้องการให้แกนั้นปกป้องพวกเขาหรอกบ้อย และแกเองก็ไม่มีความสามารถมากพอที่จะทำได้หรอก แกนี่มันโง่ดักดานจริงๆเลยนะ สมชื่อของหมอควาย แก แกพูดอะไรของแกกันวะ ฉันก็คือ ฮะ ที่นี่มันที่ไหนกัน เอ้ย ทำไมมีแต่ศพหมดเลย ฮะ อะไรกัน เฮ้อ คนที่แกอยากจะสู้ด้วยจริงๆงั้นเหรอ อ่า อะไรกันที่จีนอ่า ไม่ ไม่ อย่า อย่าฆ่าฉัน ได้โปรดได้โปรดเถอะฉันฉันยังไม่อยากตายอ่า ไม่ต้องห่วงไปหรอกเพราะการตายของแกยังไม่ใช่จุดจบต่างหากเฮ้อเพราะนี่นะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพียงเท่านั้นเอง แกแกน่ะจะอยู่ในความฝันของวัฏจักรที่ไม่มีวันที่สิ้นสุด มไม่นะ เฮ้อแกจะได้สัมผัสถึงประสบการณ์ดีๆจากที่นี่เองไม่อย่านะอ่า ฉันหวังว่าแกจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากที่นั่นนะอ่าเออเออห้องประธานาธิบดีโรงแรมซีมูฟ ไอ้ลูกชายนี่แกหายไปไหนมาตั้งนานจังวะนี่พ่อเป็นห่วง อ่าผมกังวลว่าพ่อนั้นยังไม่คุ้นชินกับโรงแรมที่นี่นะเออใช่สิเออขนส่งจะมาพรุ่งนี้ขนของมาพรุ่งนี้นะครับผมเองก็เลยเออเดินไปหาอะไรซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสักหน่อยนะครับนี่ไง อะไรกันพ่อไม่ได้อยู่แต่บ้านนอกคอกนาหรอกนะเฮ้อแม้พอมีเงินนิดหน่อยก็ใช้เงินเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย ถึงแม้ว่าฉันจะกำจัดไอ้เฉินเชาไปแล้วก็เถอะแต่ฉันเองก็ยังไม่อยากที่จะทิ้งพ่อให้อยู่ลำพังอยู่ดีหรอกแต่ ก็นะฉันเองก็สามารถเกลี้ยกล่อมให้พ่อนั้นออกมาจากโรงงานที่นั่นได้พ่อก็เลยมาอยู่ที่โรงแรมกับฉันในถงโจวเพื่อช่วยเตรียมการเปิดโครงการที่ปางหลงวัน นี่พ่อพ่อมีอะไรจะพูดกับผมหรือเปล่านะ เออ เฮ้อลูกนะเคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแม่หรือเปล่า ครับ จากที่ฉันจำได้ฉันไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยสักครั้งพอฉันถามพ่อทีไร พ่อเองก็มักจะเปลี่ยนเรื่องตลอดและนี่เองก็เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันนั้นได้ยินพ่อพูดเรื่องนี้ พ่ออุตส่าห์ที่จะฝังมันไว้ในจิตใจแท้ๆไปตลอดชีวิตแล้วเฮ้อ แต่สำหรับลูกตอนนี้น่ะลูกเองก็เริ่มมีความสามารถมากพอที่พ่อนั้นก็เลยเห็นแสงสว่างขึ้นมาเพราะถ้าพ่อบอกลูกไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ลูกเองก็คงอยู่ที่จะตกอยู่ในอันตรายตกตกอยู่ในอันตรายงั้นเหรอครับ เอาล่ะถ้าพ่อบอกลูกไปแล้ว ลูกจะต้องสัญญากับพ่อนะว่าอย่ารีบไปตามหาแม่ของลูกโดยเด็ดขาดลูกถ้าลูกยังไม่พร้อม อ้าวพ่อจะบอกให้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่พ่อเข้ามาในเอ่อที่นี่นะ พ่อเองก็ได้เปลี่ยนงานในบรรดาทุกคนที่ย้ายเข้ามานะพ่อนะเป็นคนที่นับว่าเป็นคนชั้นยอดมากเลย พ่อเองก็เลยเป็นคนที่พวกเจ้าหน้าที่นั้นโปรดปรานมากที่สุด และใช้เวลาไม่ถึงสองปี พ่อเองก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการแผนกใช้บังคับใช้กฎหมายที่อายุน้อยที่สุดในไหตงตอนนั้นและตอนนั้นเองก็เหมือนกัน ที่พ่อนั้นได้ไปเจอกับแม่ของลูกยังไงล่ะ มันเองก็เหมือนกับรักแรกพบยังไงเลยล่ะ เฮ้อ และไม่ช้าพวกเราเองก็ได้ไปสารภาพรัก และแม่ของลูกเองก็ตกลง พ่อเองก็เลยเก็บความลับนี้ไปเป็นความลับเพราะความรักในครั้งนี้ พ่อเลยเข้าใจว่าผู้หญิงทุกคนนั้นควรรักตัวสงวนตัวยังไงล่ะ ถึงแม้ว่าเราจะมีความสัมพันธ์กันลับๆก็เถอะ แต่เราเองก็ไม่หยุดความสัมพันธ์ของพวกเราเลยแม้แต่สักนิดเดียว โห ดีมากเลยนะเนี่ย มีคู่รักที่ดีมาก เวลาเองก็ผ่านไปครึ่งปี เฮ้อ แต่ในสุดท้ายกระดาษเองก็ดับไฟไม่ได้ ความลับของเราเองก็โดนเปิดเผยไป ถึงผมเองก็ไม่รู้จะพูดถูกไหมนะครับ ในเมื่อความลับของพวกเราเองก็ถูกเปิดเผยไป แม่ของลูกเองก็เลยรีบมาหาพ่อในทันที ถามพ่อว่าจะทำยังไงต่อไปดี เฮ้อ แต่พ่อเองก็ไม่ได้สนใจสนใจอะไรเรื่องนั้น พ่อเองก็เลยใช้โอกาสนี้ที่จะเผยแพร่ของเรื่องของพวกเรา ยังไงพวกเราเองก็กำลังจะแต่งงานกัน แต่การพัฒนาความสัมพันธ์ของเราเองก็มันเองก็เกินความคาดหมายของพ่อมากเกินไปเช่นกัน เฮ้อ ตอนนั้นเองที่พ่อนั้นได้รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของแม่ ว่าแม่ของลูกนั้นเป็นตระกูลที่ใหญ่โตของตระกูลเฉินเชาเฉิน ตระกูลที่ทรงพลังที่มีอิทธิพลต่อโลก ฉันนั้นไม่เคยคิดฝันเลยว่าแม่ของลูกนั้นจะเป็นตระกูลเฉิน ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องปกปิดความลับความสัมพันธ์ของเราให้เป็นความลับด้วย นี่เป็นตระกูลที่แม่ของลูกนั้นจะต้องการแต่งงาน แต่ละครั้งที่ลูกลูกหลานของเขาที่จะแต่งงาน มันเองก็มักจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเสมอ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาแต่งงานกับคนนอกอย่างพ่อ มันเองก็ไม่มีอะไรเบื้องหลังเลยเหมือนพ่ออย่างไงล่ะ ในฐานะที่เป็นคนนอก พ่อเองก็เลยต้องจ่ายเรื่องค่าเสียหายให้หมดเลย ทั้งความรักและอนาคตของพ่อเองก็พังทลายแตกสลายไปหมด และพ่อเองก็เจอปัญหาบ่อยมากๆ ตอนนั้นพ่อเองก็มีชีวิตที่มืดมนที่สุดเลยละที่พ่อเคยเจอ พ่อเองก็ถูกล่อลวงให้ไปพัวพันกับชีวิตของตัวเอง เฮ้อ แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าแม่ของลูกนะกำลังท้องลูกอยู่หลังจากที่แม่จากไป เธอเองก็รู้เรื่องนี้ดี เธอเองก็หนีออกมาจากบ้านหลังจากที่เกิดปัญหาขึ้นมากมาย พ่อนั้นไม่เคยนึกเลยสักนิดว่าแม่ของลูกนั้นจะมาปรากฏตัวต่อหน้าของพ่ออีกครั้งหนึ่งนะ พ่อเองก็ดีใจมาก หลังจากนั้นพ่อก็เลยพาแม่กลับมาที่เขตยงจิง แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมร้างที่นั่นเหมือนกัน และแหวนในกองฝุ่นที่พ่อหามาพวกเราเองก็เลยแต่งงานโดยที่ไม่มีพยานเลยสักคน บางทีตระกูลเย่อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรที่ว่าพ่อนั้นวิ่งกลับบ้านไวอย่างเดอะแฟลช แล้วว่าพวกเรานั้นอยู่ด้วยกันมานานถึงเจ็ดเดือนหรือแปดเดือน เฮ้อ แล้วก็ได้เกิดลูกออกมามองดูโลก แม่ของลูกนั้นคิดอยู่เสมอเลยว่าการปรากฏการปรากฏตัวของลูกนั้นจะนำพาซึ่งแสงสว่างของพวกเรา โอ้ ลิ้นพัน หลังจากวันเกิดครั้งแรกของลูก พวกเราเองก็เลยคิดที่จะกลับไปเมืองหลวง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังไว้เลยสักนิด ไม่เพียงแต่ตระกูลเฉินที่จะไม่ยอมรับเราอีก แต่กลับมองหาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นความอัปยศต่อตระกูลเฉิน แม้แต่หัวหน้าตระกูลก็เข้ามาแทรกแซงและสั่งห้ามให้พ่อและแม่นั้นไปเจอลูกอีกไปเจอแม่อีก และพ่อกับแม่เองก็เลยไม่สามารถที่จะขัดขืนได้ ถ้าพวกเราขัดขืนพวกเราเองก็จะตายกันหมด เพื่อความปลอดภัยของพวกเราพ่อเลยไม่ได้ข่าวเกี่ยวกับแม่ของลูกมา ยี่สิบ ปีแล้ว เรื่องราวเกี่ยวกับเธอนั้นเหมือนไม่เคยมีตัวตนมาก่อนในชีวิตของพ่อเลย พ่อเคยคิดติดต่อไปหาแม่ตั้งหลายลูกหลายครั้งแล้ว แต่พ่อเองก็กลัวว่าจะพาลูกนั้นไปตกอยู่ในอันตราย เฮ้อ และเมื่อลูกนั้นอายุมากขึ้น ความกังวลความกังวลของพ่อเองก็เริ่มยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกัน สุดท้ายพ่อเองก็เลยคิดที่จะตั้งใจเลี้ยงลูกให้มีชีวิตอย่างสงบสุขเหมือนกับเด็กคนอื่นทั่วๆไปยังไงล่ะ แต่นี่ไม่เลย ไอ้เหี้ยเป็นเป็นเทพเซียน เฮ้อ ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าอดีตของพ่อมันจะเป็นแบบนี้น่ะ พ่อครับไม่ต้องกังวลหรอกครับ ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมไปแล้วนะครับ ผมจะต้องพาแม่กลับมาอย่างดีแน่นอนครับ และไม่มีอะไรที่จะสามารถมาหยุดผมได้อีกหรือใครก็ตาม ไอ้ลูกชายพ่อเชื่อนะว่าลูกนั้นจะต้องทำได้ แต่ตระกูลเฉินน่ะมันทรงพลังมากแถมรากฐานเยอะกว่ามากมายเลยนะ ภายในตระกูลนั้นเองก็มีคนแบบพลังเหมือนลูกเองก็ต้องเยอะแน่ๆเลย ลูกนั้นอย่าเพิ่งไปท้าทายพวกมันเลย จนกว่าลูกนั้นจะสยายปีกได้อีก หรือได้มากกว่านี้ พ่อ อย่าถามพ่อนะเรื่องชื่อหรือรูปของแม่นะ พ่อจะยังไม่บอกลูกก่อน เว้นแต่ลูกจะเจอตัวตนของลูก ไม่งั้นลูกเองก็คงจะต้องลำบากใจอย่างแน่นอน เออครับ พ่อครับ ผมขอตอบคำถามอีกสักข้อได้หรือเปล่า พื้นที่ที่อยู่ในการคุ้มครองของตระกูลเฉินในถงโจวใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนงั้นเหรอครับ ไห่ตง ท่านปรมาจารย์ครับ จดหมายถูกส่งไปถึงมือของลั่วเฉินแล้วครับ ฮ่อและเขาเองก็บอกมาว่าจะไปที่นั่นเพื่อพบท่านนะครับ เอาละมีอะไรอีก ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับท่าน เออเออเออเอาละออกไปได้แล้ว ครับครับ เฮ้อลิ้นหัวหลงไปพึ่งพึ่งไปที่ตะวันตกเฉียงเหนือ และสุดยอดนิกายทั้งแปดก็จะทำการต่อสู้กับใครบางคน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันก็คงจะต้องปรากฏตัวออกมาแล้วสินะ ฮ่าฮ่าดีจริงๆเลย เฮ้ย ถึงเวลานั้นแล้วก็ทุกอย่างในไหตงจะต้องตกอยู่ภายใต้เท้าของข้ายังไงล่ะ คุณลั่วครับ เออพวกเราจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นวะ ทำไมแกรนไทถึงถูกเปลี่ยนสไตล์ใหม่เหรอ หรือว่าจะตกแต่งของใหม่ หรือเหมือนกับการรีเซ็ตงั้นเหรอ เฮ้ยพระเจ้า เฮ้ย เจ้าของของเก่าคนหนึ่งน่ะ โดนทำร้ายนะสิ พวกเขาเองก็เลยทำที่ลายที่นี่น่ะ เฮ้ย มึงมองอะไรกัน เอาฮาคิกูไปแดก เออ ผมทำลายแกรนไทตามที่คุณขอแล้วนะครับ เออ คุณนั้นว่างพอที่จะมาหาหรือเปล่าครับ พวกเราควรจะทำยังไงต่อดี เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเร็วไปเร็ว อย่าไปพูดเยอะ ไปไปไป
I swear to God I'll get it, bruh.
อืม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 คุณหลัวพูดว่ายังไงบ้าง เออพูดพูดแบบนี้ครับชุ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 บเอาละเอาโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้ว เอามันไปเผาใช้ไฟเบาๆล่ะฮ่าฮ่าครับผม อืมอืมอืมอย่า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 ทำอะไรกูอืมเอาล่ะตามฉันไปที่ไหตงซะ โอเคล่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วล่ะทุกคนก็คลิปนี้นานมากเยอะมากเลยผมเองก็จะพยายามใส่เอฟเฟกต์ให้นิดหน่อยนะครับโอเคล่ะสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็บ๊ายบายละ